เดี๋ยวขวัญจะเริ่มเอาตรงจุดนี้ก่อนเลยเนาะ โอ้โห วันนี้ทรหดมาก ถึงไหนถึงกันค่ะทุกคน โล่งเลยจ้ะทุกคน ดูค่ะ ดูดูดูนี่ เคลียร์พื้นที่ละ เคลียร์พื้นที่ สวย จุดนี้ก็สวยทุกคน โอ้ย ดูดิ งามแต่งามว่ะ นั่นดู ยาวไปถึงนู่นเลยทุกคน เนี่ย ยาวไปถึงนู่นเลยนะ ตรงนู้นเลยนะทุกคนนะ ไป เก็บกันเลยจ้ะ เก็บ อย่ารอช้า เดี๋ยวขวัญจะเริ่มเอาตรงจุดนี้ก่อนเลยเนาะ โอ้โห วันนี้ทรหดมาก ถึงไหนถึงกันค่ะทุกคน เริ่มเก็บตรงจุดนี้เลย เอาแบบรัวๆเลยนะ เยอะ โอ้ย คนดูเนี่ย สะออนหลาย เยอะมาก เยอะมาก เอา มีด มีด มีดร่วง เพิ่งเริ่มก็ได้เยอะแล้วนะ แค่ก่อน เหลือตรงนี้ งามงามอ่ะ ได้ได้ได้ ได้ เดี๋ยวนี้ต่อให้เสร็จเนาะทุกคน นี่อันนี้งามงาม ก็ ย้ายมาตรงนี้ ย้ายไม่ออก อ้าวลอดแข้งลอดขาแล้วทุกคน ขวัญจะรวบเอาเลยเดี๋ยวเอามีดวางไว้ก่อน มันจะสะดวกกว่าเนาะ เนี่ย โอ้ยตายละอันนี้เป็น เหลืองน้ำ แฉะน้ำเพราะว่าฝนมันลงเมื่อคืน เด็ดเอา เนี่ยทุกคน นี่ก็งามงาม อ่าแล้วก็ตรงนี้ ขวัญจะล้วงเอาแล้วกัน ง่ายดี ได้แล้ว ได้แล้วจ้ะ อันนี้สีงามงามนะ งามมากสี อีกก้อนตรงนี้ อึ๊บ เนี่ย อ้าวทุกคนเหลือตรงจุดนั้นเนาะ เดี๋ยวมาย้าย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 มาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาจุดนี้ อันนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่รก รวบเลย รวบรวบโยนรวบโยนค่ะทุกคน อันนี้มันเละเละ บางอันก็เละๆนะขวัญก็จะไม่เอาเพราะว่ามันโดนน้ำ อย่างเงี้ย มันชอบขึ้น ตามซอกไม้อย่างเงี้ย บางทีก็ไม่อยากจะล้วงไม่ล้วงดีกว่า แต่ตรงนี้ขวัญจะเอา อ่ะอันนี้ล้วงเข้าไป เพราะว่าอันนี้มันเอาง่ายเนาะ โยนเข้าไป อ่ะ นี่ งามงามอ่ะมาเอาให้หมดตรงนี้ ทุกคนเอ้ย หน้าหนาวปีนี้กินยาวค่ะเห็ด อ่ะขวัญไปรวบเอา poison ivy หรือเปล่าไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ แล้วก็ตรงนี้ โอ้ยยุง มากัดแก้มค่อย ได้ไหมอันนี้ได้ไหมได้นะ เนี่ย แล้วก็ นี่ เอาให้หมด สวยเลือกได้เก็บรอบนี้ เยอะ มาก บางจุดของก็เดินผ่านๆเลย ไหนขอดูตรงนี้สิ บางอันเล็กๆอ่ะขวัญก็จะไม่เอาแล้วเพราะว่าขี้เกียจเอาไปล้างปล่อยให้เป็นเชื้อไปแล้วกัน นี่ สวยมาก เดี๋ยวขวัญจะมาเอาตรงนี้พอดีเห็น เหลือบมาเห็นตรงนี้เสียดายมัน เสียดาย แล้วก็ รวบอันนี้เลยนี่ ได้แล้วค่ะ จบ จบเลยค่ะงานนี้ มาทีเดียว จุดเดียวค่ะ ฟินกันไปเลยค่ะทุกคนอ่ะนี่เห็นไหมล่ะผลงาน ดูผลงานก่อนค่ะ ยกมาทางนี้ทุกคนเอ้ยดู แค่จุดนี้นะ จุดนี้ก็เยอะมาก เยอะ เต็มถุงอะค่ะ จุดนี้ <laughs> เป็นไงล่ะคะทุกคนชอบไหมล่ะคะจุดนี้ เอาละค่ะ ขวัญจะขอปิดคลิปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลุ้นกันต่อไปค่ะ ลุ้นกันไปยาวๆเลยค่ะ ป่านี้กว้างมากแล้วก็หลายจุดมาก ถ้าเดินทั้งวันนะ ได้เป็นร้อยคลิปนะคะ <laughs> เดี๋ยวขวัญจะขอไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู ดูเสร็จแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า แล้วเจอกันใหม่นะคะ ไปละค่ะ หิวข้าวค่ะ